Komt een bom op stages. En als het regent.
เบรกที่สองของรายการ อินไซด์ ฟุตซอล ครับเมื่อวานนี้ Thailand Futsal Premier League ลงทำการแข่งขันครบทั้งแปดคู่นะครับรายการของเราเนี่ยเอาไฮไลท์มาให้ได้รับชมกันสองคู่นะครับเป็นการแข่งขันที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันในคู่ของห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามนะครับที่อาจจะมีสองคู่กับกรมทางหลวงที่พ่ายต่อแบงคอก เอฟ ซี แล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามนะครับที่เมื่อวานพ่ายต่อศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษเดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์ครับ ห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามในชุดเสื้อสีเขียวครับพบกับศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษ ในชุดเสื้อสีฟ้านะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีประตูเดียวที่เกิดขึ้นครับโรโมโดดาซินวาครับกัปตันทีมของศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษยิงให้กับทีมจากแดนอีสานนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับนี่เป็นภาพในครึ่งหลังนะครับรัฐกรทับด้วงครับดีดส้นนะครับให้กับห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ หลังจากนั้นรูปเกมของศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษเหนือกว่าชัดเจนครับแล้วประตูนี้เหนือชั้นจริงๆครับวิโอลา ดีดด้วยเท้าขวาครับบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามครับเหนือชั้นจริงๆยังคงทำเกมได้ดุดันนะครับวิโอลาเปิดเข้ามาให้กับวัชระไลศรีครับแปรโล่งๆจากระยะประมาณสองเมตรเท่านั้น ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาร่วมทีม แล้วก็เป็นวัชระไลศรีอีกครั้งครับทำประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ ในช่วงท้ายเกมครับห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามหันมาเล่น power play แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับอุกฤษแต่งตั้งอดีตนักเตะทีมชาติไทยครับยิงไกล เป็นประตูที่สองนะครับแต่ว่าสุดท้ายไล่ไม่ทันนะครับศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองครับไปชมการแข่งขันอีกคู่หนึ่งเลยครับแบงคอก เอฟ ซี ทีมรองจ่าฝูงพบกับกรมทางหลวงทีมอันดับสุดท้ายครับ ก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่นะครับสำหรับกรมทางหลวงครับเพราะว่าอยู่อันดับสุดท้ายแต่ว่าผลงานในลีกไม่ดีนะแต่ว่า ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพเนี่ยพวกเขาหลุดเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศครับ และเป็นกรมทางหลวงครับที่ออกนำไปก่อนในนาทีที่สิบห้าของการแข่งขันจากนพดลโคกเพิ่มทรัพย์ประตูเดียวครับที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับ แบงคอก เอฟ ซี เครื่องร้อนช้าไปหน่อยครับ วรุษหวังสมาแอลนะฮะ ขออภัยครับปัญญาอรันภูวนาถครับตีเสมอให้กับแบงคอก เอฟ ซี เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นครับรูปเกมดีกว่าแล้วเนี่ยครับวรุษหวังสมาแอล จิ้มด้วยเท้าขวาครับบอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปก็เป็นประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่ง ยารอดบาสเจอร์ครับนักเตะทีมชาติออสเตรเลีย ทำเข้าประตูนะครับแล้วก็ดีใจด้วยท่าจิงโจ้นะครับก็เป็นสัตว์ประจำบ้านเกิดของประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูของกรมทางหลวงกฤษดาไวยมงคลพลาดเองง่ายๆครับเป็นประตูของทาง พรเจริญแรงฤทธิ์นะครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับ จบเกมแบงคอก เอฟ ซี แรงในครึ่งหลังครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หกประตูต่อสองครับ ท่านผู้ชมครับคราวนี้เรามาดูสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ของเมื่อวานนี้กันบ้างครับทั้งแปดคู่ผลการแข่งขันเป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับลงเล่นในถิ่นแต่ว่าพ่ายต่อแคท เอฟ ซี ซึ่งช่วงหลังกำลังแรงนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับสุราษฎร์ธานีครับชนะสมุทรปราการฟุตซอลคลับสี่ประตูต่อสามสมุทรสาครกับราชนาวีครับสามต่อสามครับชลบุรีทสอแบกก็มาตามฟอร์มนะครับเอาชนะนนทบุรีไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับคือจับเลยครับเอาชนะปราจีนฟุตซอลคลับสามต่อสองลำปางยูไนเต็ดปทุมคงคาครับเฉือนเอาชนะลีโอบางซื่อสี่ต่อสามแล้วก็สองคู่ที่ได้รับชมไฮไลท์ไปเมื่อคู่ครับแบงคอก เอฟ ซี ชนะกรมทางหลวงหกต่อสองศรีปทุมซันไรซ์ศรีสะเกษครับเอาชนะห้องเย็นท่าข้ามสมุทรสงครามห้าประตูต่อสองครับ เรามาต่อกันที่สรุปอันดับตารางคะแนนครับหลังจากผ่านไปสิบเก้านัด แต่ว่าบางทีมก็แข่ง ยี่สิบนัดนะครับ อันดับหนึ่งครับชลบุรีทสแบกห้าสิบสองคะแนนแบงคอก เอฟ ซี สี่สิบคะแนนครับก็นำโด่งเลยทีเดียวนะครับสิบสองคะแนนมีโอกาสสูงที่ได้ที่จะได้แชมป์สมัยที่สามนะฮะการท่าเรือครับแข่งมากกว่าใครเพื่อนนะครับอยู่ที่สี่สิบคะแนนสุราษฎร์ธานีครับกลับมาติด top five อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้พวกเขามีอยู่สามสิบหกคะแนนครับอันดับที่ห้าเป็นราชนาวีมีอยู่สามสิบห้าคะแนนครับ สรุปอันดับดาวซันโวครับเจษฎาชูเดชดาวยิงจากราชนาวียังนำเป็นที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดประตูครับโรโมโดเมื่อวานยิงเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะ ก็เป็นยี่สิบห้าประตูครับอันดับที่สามปิยณัฐนุสยานะครับจากราชนาวียี่สิบสี่ประตูณัฐวุฒิหมัดยลานจากชลบุรีทสแบกยี่สิบสองประตูครับอันดับที่ห้าเป็นฟรานซิสโกแจ็คสันดาวเตะจากภูเก็ตยูไนเต็ดครับสิบเก้าประตูครับ ข่าวที่น่าสนใจนะครับเรามาฝากกันหนึ่งข่าวครับเป็น เป็นการสัมภาษณ์ของผู้บริหารเอติเกอร์นะครับที่เข้ามาให้การสนับสนุนทีม Bangkok เอฟ ซี ครับก่อนหน้านี้ Bangkok เอฟ ซี ผลงานดีแต่ว่าไม่มีสปอนเซอร์ครับเอติเกอร์เป็นรายแรกที่เข้ามาให้การสนับสนุนนะครับเราไปฟังคำสัมภาษณ์จากผู้บริหารของเอติเกอร์กันครับ
We decided to support uh, Bangkok F C, and uh, I will try to come for the games, and we will uh, support them for uh, any financial issues.
เขาบอกว่าเอ่อที่โดยประเทศของเขาเขาก็เคยเอ่อสนับสนุนของของที่ประเทศเขาอยู่แล้วด้วยแล้วก็แล้วก็ถ้าเขามีเวลาเนี่ยเขาก็จะมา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 ดูบางแมตช์ที่ที่เขามีเวลานะเขาจะเข้ามาดูอะไรเงี้ย
I myself, I, I, I play football for a while. Uh, not futsal, but I play football in Turkey. So I like uh, football especially, so we will support more for football.
คือโดยปกติเขาก็เตะบอลอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นฟุตซอลนะ เป็นฟุตบอลใหญ่ที่ตุรกีอะไรเงี้ย ก็มีสนใจอยู่บ้าง อยากจะ เอ่อ support พวกเอ่อสิบเอ็ดคนด้วยนะฮะ
แล้วมีมีในนี้ที่แบบมองมองไว้อีกไหมในฟุตซอลลีกเนี่ย
So league only Bangkok F C we are interested in supporting, yeah.
ก็แค่แบงคอกนะฮะที่เขาที่เขาสนใจ
ท่านผู้ชมครับออสคารซาริกายาครับเป็นชาวตุรกีนะครับส่วนบริษัทของเขาอาร์ติเกอร์ก็เป็นบริษัทที่ติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ติดตั้งระบบท่อก๊าซนะครับของระบบ แอล พี จี นะครับเป็นรายแรกที่เข้ามาให้การสนับสนุนทีม Bangkok เอฟ ซี ครับ